สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง monster สี่ดาวที่ทำการปรับปรุง skill มาใหม่นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ปรับใหม่หรอกเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์บางเอฟเฟกต์เข้ามา แล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็คือตัวของน้องโจ๊กธาตุแสงนั่นเอง ซึ่งเป็น monster ที่เคยแจกใน Secret ดันนะครับผมดันลับของ สมัยเมื่อนานมาแล้วนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่หาง่ายพอสมควรนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่กินก็ดีใจด้วย คุณได้ monster ที่เก่งมากๆ ในคอนเทนต์ Seek แล้วก็ตัวของ RTA ในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ โอเค skill ของน้องมีหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวของน้องนะครับ skill ที่ 1 ของน้องเนี่ยเป็นการตีแล้วก็ห้าม heal นะครับผมอ่ะ skill ที่2ครับจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นการแจกในเรื่อง buff stun นะครับผมอ่ะแล้วก็ buff ฉลับนะครับแล้วก็ slow นั่นเอง3 buff นะ stun ฉลับแล้วก็ slow นั่นเองครับก็เป็นการโจมตีหมู่นะ ตัวนี้ดีมากๆเลย ถ้ากิน skill เต็มเนี่ยจะ cooldown แค่3 turn เท่านั้นนะครับทีเนี้ยมาดูไคลแม็กของตัวน้องบ้าง skill ติดตัวของน้องเนี่ยเป็น skill ที่ดีมากๆ คือ 1 จะเป็นการทุกการโจมตีของน้องเนี่ยจะเป็นการถอน buff ฟ้า 1 อันนะครับแล้วก็มีโอกาส 25%นะครับในการวางระเบิด 2 turn นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆคือ skill ของน้อง skill ติดตัวเนี่ยจะมีโอกาสในการ dis damage นะครับผม 25%คือเหมือนกับประมาณว่าศัตรูมาตีเราอย่างเงี้ยแล้วเรามีโอกาสที่จะ damage ในครั้งนั้นอ่ะจะไม่เกิดความเสียหายนั่นเองเขาเรียกว่าเป็นการ dis damage นั่นเองอ่ะ skill ติดตัวถอน buff 1อันนะครับวางระเบิดไม่พอ dis damage ได้ด้วยเก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่า lead เนี่ยแอบด้อยๆไปหน่อยนะก็คือ lead ต้านทานในเนื้อหา dungeon นะครับซึ่งมันไม่ค่อยได้ใช้โอเคทีนี้เรื่อง rune นะครับวันใส่เป็น stun นะครับแล้วก็เป็นตัวของเคาน์เตอร์เนี่ยตัวนี้วันเอามาใช้ในคอนเทนต์ Seek War โดยตรงเลยนะครับ ทีนี้ artifact นะครับผมใส่เป็นตัวแบบลด damage ธาตุมืดนะครับ แล้วพยายามแบบเน้นไปทางความแรงจากระเบิดก็ได้นะครับ ความแรงจากระเบิดนะฮะลด damage ธาตุมืดโฟกัส2อย่างนี้เป็นสำคัญนะครับ แต่ตัวเนี้ยเอามาใช้บ้านในบางกรณีนะครับผมใน Seek War เนี่ยจะเป็นกรณีแค่ไม่กี่กรณีก็คือทีมของจักบูมธาตุ บูมมืดนะครับจากไฟประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลอง test ให้ดู แต่ว่าตัวนี้อาจจะแพ้ตัว EX เยอะๆหน่อยนะครับแบบถ้าเจอ X เยอะๆเนี่ยคือแบบเหงาได้พอสมควรนะฮะโอเค ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวของจักบูมน้ำนะครับผม จักบูมน้ำที่เราใช้ในการลง BJ นั่นแหละครับผม แล้วเลือดลงเลือดเนี่ยอาจจะต้องทำอ้วนๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับใครที่แบบไม่ได้ใช้ลง BJ คอนเทนต์ BJ เนี่ยก็สามารถใส่เป็น crit rate แล้วก็เป็นอะไรก็ได้นะฟรีสไตล์เลย แต่ว่าจากบูมน้ำควรมีตัว damage ควรมีตัวเลือดหน่อยนะครับแล้วก็โจ๊กประมาณนี้นะครับใส่เป็น stun counter นะ ถ้าใครทำเลือดได้เยอะกว่านี้ แล้วก็ใครที่ทำตัวของ def ได้เยอะกว่านี้จะดีมากๆโอเค หน้าที่ของตัวโจ๊กเนี่ยมีหน้าที่คือเป็นค้ำตัวของ damage ธาตุมืดนะบูมืดเนี่ยฮะตีปึ๊บปึ๊บเห็นไหมดิ damage ได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ skill 2ของโจ๊กนะครับเป็นแบบนี้ตึกตึกเห็นไหมลบ buff ด้วยนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับการลบ buff เนี่ยลบ buff 100%นะครับเพื่อนๆเพราะว่า skill ติดตัวเนี่ยมันไม่ได้บอกอัตราในการลบ buff เนาะเท่ากับว่าลบ buff 100%เห็นไหมเมื่อกี้มีตัวของวิวของพินใช่ไหมแต่ว่าลบออกเหลือแค่บูมตัวเดียวนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ตีไป ถ้าเจอทีมแบบนี้ให้เก็บตัวของจักไฟก่อนก็ได้หรือจะเก็บตัวของบูมมืดก่อนก็ได้ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะครับผม ตืดตืดเค ประมาณนี้ โอเคอันนี้ตีไปตึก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 อ่ะฮะโดนดิส damage นะครับทีนี้เรามาดูกันตีปุ๊บเห็นไหม stun แล้วก็ห้าม heal ด้วย stun นี่เกิดจาก rune เห็นไหมดิส damage อีกแล้วนะครับผมชึบชึบโอเคตีเห็นไหมถอน buff นะครับผมเก่งมากนะครับถอน buff ได้ด้วยใช้ได้เลยนะครับตีปุ๊บเห็นไหมติดระเบิดเห็นไหมเนี่ยวางระเบิดติดนะครับผมพร้อมกับแจกห้าม heal นะอันนี้เพียงแค่ skill หนึ่งเท่านั้นนะครับการมีระเบิดเนี่ยมันทำให้ตัวของ ศัตรูเนี่ยมันเกิดเคสของง่ายๆนะเหมือนกับโดน stun ไปแล้วอ่ะประมาณนี้ถ้าไม่เกิดเคสการ rest ขึ้นมานะครับ ชึดชึดชึดโจ๊กก็ปุ๊บตีห้าม heal stun จาก rune ด้วยนี่คือความสามารถของ rune stun นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับถามว่าใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนจริงๆถ้าเอามาใช้ในคอนเทนต์แบบพวกบ้าน3แดง2แดงเนี่ยบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับอาจจะไม่ไหวด้วยซ้ำเพราะว่าจากบูมบางคนตีแรงมากๆอาจจะใช้ตัวของกิฟฟอนแสงมาแทนแต่ว่าอันนี้เรามารีวิวให้มาดูว่ามันก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับโจ๊กเองอ่ะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับผมมีหน้าที่คือทำเป็น phase ของตัวอ้วนๆเลือดเยอะๆประมาณนี้เป็นต้นนะครับทีเนี้ยตัวของ RTA เนี่ยวันไปเจอมาเหมือนกันว่ามันก็ใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็นคอนเทนต์ PVE อันเนี้ยบอกก่อนว่าไม่เชียร์นะครับคอนเทนต์ PVE เนี่ยมันใช้งานยากมากๆนะครับ ถ้าจะเป็น phase ของการแบบวางระเบิดเนี่ยควรที่จะใช้เป็นตัวอื่นดีกว่านะครับถ้าเป็นคอนเทนต์ PVE นะตัวนี้จะเป็น phase ของการเล่น swipe หรือเป็นการรับตีนหน่อยนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า replay ของโจ๊กเองอ่ะใช้งานแบบไหนยังไงบ้างครับจริงๆอ่ะวันใช้คอนเทนต์วันลองเล่นและรู้สึกว่าตัวของโจ๊กเองอ่ะเป็น phase ของการเล่น swipe แล้วรู้สึกโอเคนะครับ เพราะว่ามันถอน buff ได้ด้วยนะครับการันตีถอน buff เลยนะแทบจะ 100% นะครับแล้วก็สามารถแจก slow ฉลับแล้วก็ stun ได้มันสามารถตัด combo ศัตรูได้พร้อมกับวางระเบิดได้ด้วยอันนี้คือมันเป็นไคลแม็กของน้องคือการวางระเบิดนะครับทีนี้ผมเจอแบบพวกดาวแดงใช้กันเยอะมากๆนะครับผมพี่ยอนฮองนะครับผมโอเค อาจจะไม่ได้แบบให้ดู replay เต็มที่มากสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวของโจ๊กเองอ่ะมันเก่งเฉพาะด้านแล้วก็เก่งเฉพาะทางมากๆนะครับอ่ะไปดูกันนะครับ อันนี้พี่ยอนฮองน่าจะได้เป็น phase ของการวางระเบิดเนาะ เป็นการวางระเบิดนะครับอาจจะไม่ได้เร็วเวอร์วังมากนะครับหรือฝั่งตรงข้ามเร็วก็ไม่รู้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมีการลบ buff นะครับผมลบ buff เกลี้ยงเลยนะครับผมแล้วก็มีการทั้งแจก slap แล้วก็มีการแจก stun บวกกับระเบิดด้วยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็นี่เล่นคู่กับโอเมจิไฟใช้ได้เลยนะครับ เฉียบ โอเค stun นะฮะเห็นไหม โดนระเบิดไปนะครับผมเรียบร้อย โจ๊กครับ คือแค่แบบมีระเบิดผมก็ว่าน่ากลัวแล้วนะจริง ชึบ อันนี้มีการทั้งแบบ stun จาก skill ได้ด้วยห้ามฮงห้ามฮิวด้วยเป็นตัวหนึ่งที่แจก debuff ได้เยอะมากนะครับผมโอเค ชึบ นี่นะครับผมดูนะ buff กำลาบเต็มหัวด้วยจ้าโอเคสวยงามครับ โอเค ร่มน้ำฮิวโอ้โหร่มน้ำฮิวจังหวะนี้คือเหงาเลยฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผมเรา easy easy อยู่แล้วนะครับเรามีโจ๊กก็สบายขึ้นเยอะนะครับผมแต่ถ้ามันวางระเบิดไม่ติดก็จะเซ็งๆหน่อยนะจริง ถ้าวางระเบิดไม่ติดก็แอบเงาๆหน่อยนะครับผม แต่ส่วนมากมันวางติดบ่อยมากนะ 25% ของเกมนี้คือผมมองว่าแม่งบ่อยมากๆนะครับโอเค ชึบๆเรียบร้อยฮะ เล่นคู่กับโอเมจิแบบโอเมจิไฟก็ได้โอเมจิธาตุน้ำก็ดีนะครับเป็นตัวเฉพาะทางที่กลมกล่อมหน่อยๆนะผมมองว่าอย่างนั้นนะฮะ ตีตึกตึกตึกฉวย อันนี้เป็นดาวแดงที่เล่นกันนะครับผมฮะแต่ว่าวางระเบิดติดยากนะ 25% ก็ติดยากอยู่นะทุกคน โอเค combo พี่ยอนฮองเนี่ยรู้สึกว่ามันดีว่ะผมชอบนะจริง buff <laughs> เคาน์เตอร์เต็มหัวมาดิ ก็ตีมาเคาน์เตอร์ไปเห็นไหมลบ buff แล้วก็วางระเบิดด้วยแจ่มแมวแวววับมากนะครับโอกาสลบ buff เนี่ยแทบจะ 100% เลยนะครับผมเยอะจัดนะครับผม ไม่มี monster ตัวไหนที่การันตีแล้วรู้สึกว่าลบ buff ได้เวอร์ขนาดนี้เลยนะเท่าที่คือแบบ balance patch เพิ่งมาแล้ววันลองแล้วรู้สึกว่าแบบลบ buff แม่นมากวางระเบิดถือว่าดีเลยเห็นไหมระเบิดติดอีกแล้วนะครับแค่ skill 1กับ skill 2ก็มีระเบิดติดแล้วอะคือดีมากนะครับอ่ะนี่เป็นอีก การใช้งานหนึ่งของตัวโจ๊กแสงครับผมก็น่าสนใจนะครับส่วนเรื่องการทำ rune ผมมองว่ามันก็แล้วแต่การใช้งานนะบางคนเล่นเป็น phase ของ speed เนี่ยอาจจะต้องทำ rune speed นะจ๋าๆหน่อยมีแม่นยำเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับแต่บางคนอาจจะเล่นเป็นสายแบบเขาตรงเคาน์เตอร์เป็นการแบบวางระเบิดแบบเนี้ยอาจจะแบบเน้นอ้วนหน่อยแล้วก็เน้นแฟกระเบิดเอาก็แล้วแต่การใช้งานเนาะซึ่งมันมีการใช้งานที่หลากหลายมากๆนะครับใครที่แบบรู้สึกว่าอาจจะไปลองใช้คอนเทนต์ RTA ก็ลองดูได้นะครับไม่ได้ติดเสียหายอะไรมากมายนะครับผมประมาณนี้ตัวของโจ๊กแสงนะครับผม